มันบ่มีหยังบอก
วันนี้นะคะเราจะมา
อ๋อ
บอกเลย
อัลตราซาวด์น้องสำเภากัน ว่าติดหรือเปล่า
ยกไปเลือดไหลสวนออกมา
บอกเลยในความจริงมันจะได้แก้ไข แต่อยากให้ได้อยากให้ติดเบิดทุกคนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขมันบ่ติด ไปอ้อมไปทางคนอีก ไปทางก้นมันนะ
ดีใจเจ็บจกดาบกันนี่
ตรวจควายมาง่วงมาสองตัวประมาณ ท้องหนึ่งไม่ท้องหนึ่ง
กัน4 เดือนก็ติดต่อกับหมอให้หมอเขียนเลยตัว
แต่ว่าเนี่ยเขาอยากได้เป็นหลักฐาน
อย่างนี้อยากรักฐาน
โอ้ย
ตอนเฮ็ดแท่งเขาเฮ็ดแท่ง
นะครับ
มันเด้งบ่
จบว่าเขาเลย
บอก20,000
ลูกใหญ่หีบหูขี้ไว้คักหลาย
มันแปลก
ผู้ใดแปลกหน้ามากับนี้แต่สิมาทุกด่าที่เรามันว่า
หาข้อตัวปูแล้ว
มีที่สัน
นี่สั่นก็สิไปเขาแม่นนี่แหละมันบอก ที่บอลที่หน้าสีดานั่นเจ็ดผสมสี
เขาจับสัตว์ยากเขาบ่เก่งถ้างัวนี่บ่มีพลาดดอกงัวนี่ มันง่ายกว่าควายไหม
งัวรู้สึกว่าบ่ใครผ่าน
แม่นแม่น ควายนี่ง่ายดี
เงียบชิบหายเลย
นี่ว่า
เห็นบ่
มันลงไปลึกแล้ว
คิดว่ามีไหม
ควายจากลูกเลยครับ
ควายลูกนี้เป็นลูกที่สี่หรือที่ห้านี่แหละ
มันดีๆกัน มีสิ
มี10อยากได้ยินคำนี้นะแล้วก็เห็นหัวไกลด้วยอย่างเงี้ย
หรือ
ลูกรักค่อยเด้เนี่ย
เป็นบ่ครับ
แม่น
หมอบุญเรากำลังจกเราว่าเราว่ามันบ่เห็นมันเขาว่ามันแต่80%แหละผมว่า
พูดได้ก่อน
หมอบุญ
ผู้เฮ็ดนะแต่ว่าเพิ่น
เดี๋ยวเอาเพิ่นสิมาซ้ำอีกทีนึง จังสิแต่มันนั่นคือชัดเจนก็ยังออก
จังสิออกใบให้
ยังสิออกใบรับรองให้
เอามีไปรับรองอยู่บ่ ผมบ่รู้นี่
มี
<laughs> บ่รู้อยู่แบบรองนี่
ใบรับรองเพิ่นว่าได้ออกให้ดิ
เพิ่นบ่ทันได้ออก
ต้องผ่านซะก่อน
ต้อง
แล้วลองมาท่องเด้
แม่น
ต้องท้องเสียสิบ่ออก
ต้อง 100% จังสิออกใบให้
ก่อนสิบ่เฮ็ดอยากเฮ็ดหรือย่านเขาไปตัวกัน
นั่นละ
ระวังซะละ
ย่านเอาใบไปตัวกันทั่วที่ว่าซั่น
แล้วซื้อเฮาเขียนบัดเนี่ย
แม่น นี่แม่เด้อลูกเอ้ย เลี้ยงลูกมาฟรีๆปีนึงแล้ว
กล้องก็เข้าตูดมันอยู่บ่ดิ
แม่น
มันจะไปจอดกันอยู่ดีมันวะ
มันก็ขนานกันไปอะครับ
เออ
ว่ามันเขาเปียกหมดเนี่ย
บอ
ที่ไปรบกวนมัน ลงไปทีไรเจอแต่ขี้ <laughs> มันกินเก่ง
เราเพิ่นว่าท่านอาจจะว่าท่านไทย
ท้ายแล้ว <laughs>
มันมาไทยดูดิ
ใจเย็นๆลูก แม่อยากรู้ว่าลูกมีลูกหรือเปล่าเท่านั้นละธุระของแม่
เอา
ใจเย็นลูกคนไผ่คาไผ่แกงมีแต่หักลูก แข้งปานตาคุณตัวเนี่ย หลาน
ท้องอยู่ครับ
โอ้ อะไรนะ
เดี๋ยวท้องก็ได้ เดี๋ยวให้ได้อยู่
อ๋อ
พอตอนนี้มันนั่น บ่สะดวกปานใด
มันมีหัวใจเต้นจากดวงจ้ะเหลียวเบิ่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวครับ
ใจ โอ้ยลูกแม่
เอาใจมันเก่ง
เห็นเป็นถุงโลกแล้ว
เป็นถุงลกแล้วบ่
เอาใจมันเก่ง
โอ้
คำควรให้แม่เด้อลูกเอ้ยโอ้ยโอ้ยกูหักมึงในปานอีหยังไผว่าอีหยังกูก็บ่สนย้อนอยากให้อยู่นะแม่
งามผัวสูงผัวเตะก็จะปากเด้อ
ย้อนหักคุ้ยนี่บ่
เดี๋ยวได้ บ่ปาก
หักสมเขาหักสมเขาจริงบ่
บ่ปาก แต่ว่าเขาหักแถวบ่มีหรอวะ
หักสมเขาหักสมเขานี่บ่ โอ้ยมื้อนี้เบิดมื้อแม่น
พยายามเฮ็ดเปียกคนนี้แกว่าเฮ็ดให้ดี
โอ้ยตัวเดียวดีกว่า
นะ
ตัวเดียวดีกว่า
รอได้ตัวเดียวก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่น
บ่เป็นหยังว่าแต่แกมี ว่าแต่แกมี100%
มันล่วงไปลึกแล้วไง โอ้เขียนมาฮอด
น้องสาวคนเล็กของเราท้องแล้วค่ะ
มันเป็นนั่นนั้นด้วยมันเป็นควายอ่างโตมันยาว
ครับมันลงไปลึกเห็นแต่ถุงโลกไง
อ๋อ
เห็นแต่อันไม่กระดุมมันนะครับไม่สาไม่ไข่สาบ้านเราเอิ้นไม่ไข่สา
โอ้
เศร้าไปเห็นแต่ไม่ไข่สาเดี๋ยวได้ เห็นตัวอยู่แต่ว่าเห็นไม่อยากเต็มตัวเด้อมันตัวใหญ่แล้ว
จ้า โอ้ลูกแม่
3 เดือนก็สิซ้ำหนูอีกตัวเนาะ
ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่ามันลงไปลึก
ว่าเป็นอย่างเจ้าบ่ต้องกวนเขาดอกสนะ
ซ้ำซ้ำซ้ำหนูซ้ำหนู
เดี๋ยว <laughs> เอาภาพกัน
เอาภาพก่อนบ่
ซ้ำหนูพุกบ่ติ
พุกบ่ซ้ำ
ซ้ำหนูพุกแล้วนะ3 เดือนกับ10 มื้อ
โอ้ยมาสิลบเพื่อนเพื่อนสุด
โอ้ อาชีพเปื้อนขี้อาชีพนี้นะ โอ้ลูกสาวแม่ ใจเย็นลูกอีหล่าแม่ ขอเบิ่งน้อยๆหน่อยลูกขอเบิ่งน้อยๆหน่อยนะ ทุกคนห้ามดุสำเภาแม่เด็ดขาด
แม่เลี้ยงเอาเลยทีนี้น่ะ
ห้ามดุสำเภาของแม่เด็ด
เพิ่นบ่ได้ยากเด้บ่ได้โผกเสือก
โอ้ยแม
เพิ่นค่อยได้เพิ่นไปมาในหมู่ดอกเพิ่น
่ลูกสาวแม่ ลูกสาวคนดีของแม่ โอ้ยหลานคำมาคนแม่ถักน้องลูกเอ้ย คนดีของแม่
กินดิ
ย่างไฟเหยียบกินเจ้าหมอ
มันเป็นหยัง
โอ้โหโทษธรรมดาได้ใครย้อนหลายเทื่อ แม่
โอ้บ่ได้บ่ฮอด ท้องอยู่แต่บ่ฮอดดอก
อ๋อเป็นหมวกคนต้น
เลือดอันนั้นเลือดอันผนังลำไส้ใหญ่
อ๋อ
มันบีบห้องสวนมันก็เลยเลือดออกก็ซื้อ ท้องครับแต่ว่า ท้องอยู่แต่ว่าบ่ได้ภาพดอกมันลึก
โอ้
เราก็ถึง
ตกบ่ถึง
บ่ถึง เห็นไปครับเห็นไปถึงรถกันละท้องอยู่แต่
แต่ว่าภาพถุงโลกเห็นอยู่บ่
บ่ได้คือกัน
บ่ได้คือกัน
บ่ เห็นอยู่แต่ว่าอันบ่ได้ล็อกภาพไว้แหม เกี่ยวภาพบ่
อยากได้ฮะล่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นการยืนยันมันก็ดีฮะล่ะ เห็นแวบๆก็ได้บ่เป็นหยังแบบว่า จังให้หมอว่าท้อง 100% ครับแต่ว่าหัน มันอยู่เลิกอย่างเสีย
อ่า
แต่ว่าให้เห็นภาพจังน้อย คันเฮาบ่เห็นภาพเลยนะมันบ่มีการยืนยันจังซี่ อย่ามันมีรายการ
เป็นนี้แหละ
ไป
เชื่อหนึ่งลูก ลูกเอ้ย ใจเย็นลูกใจเย็น
เจียเป็นวัตถุไม่เจียโศกได้ภาพมันออกมา
ใจเย็นลูกใจเย็นผ่อนคลายแล้วลูกเอ้ยหลาน ผ่อนคลายแล้วลูกเอ้ยหลาน ผ่อนคลายแล้วลูกเอ้ย บ่เป็นอย่างลูกแม่อยู่นะแม่อยู่นะ บ่ให้ไผเฮ็ดอย่างลูกได้ดอก เฮ็ดก็เฮ็ดแต่แนวดีๆหั่นล่ะ ผ่อนคลายเด้อเด้อ
ดึงออกดึงโอ้ย
ล็อกภาพให้แม่เป็นถุงน้ำก็ได้
ไปดึงออก
นี่
อืม
ดูดเลือดออกหมดเลย
บอกเขาเป็นอย่างที่นี่ เป็นเส้นเลือดฝอยซื้อครับ ที่ยังพุ่งดังเขาแก่ไรเนี่ย
เลือดออก
ไรเนี่ย
เลือดออก
ประมาณนั้นละเป็นเส้นเลือดฝอย
ออกมาตั้งเกียรติตั้งอย่างจังว่าแม่น
เป็นที่ไหนได้ยัง
ผ่อนคลายลง เที่ยวขานี่ ขาจริง
เพราะว่าคราวนี้ก็รู้สึกอยู่มันนิ่งแล้วก็บีบนมมันแล้วมันมีน้ำนมไหม
ครับผม
ทุกครั้งมันไม่เป็นอย่างนี้ แต่ดีใจอยู่ลึกๆค่ะแต่ว่ามันบ่มั่นใจที่ต้องตรวจ พอบีบน้ำนมแล้วน้ำนมเหลืองๆแกนะพุ่งจุดเลย
ไปเลย
โอเค หมอก็เหงื่อแตก แสดงความยินดีด้ว
วันนี้ตรวจท้องแม่สำเภา
ย วันนี้ตรวจท้องแม่สำเภาแม่สำเภาตั้งครรภ์แล้ว3 เดือนกับ
10 วัน
10 วัน ได้ลูกสาวลูกเพชร แต่ว่าอยู่ลึกมากเห็นแต่ถุงน้ำหมอว่า
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพอัลตราซาวด์กันนะคะ
ล็อกมัน
ลกมัน เย็นโตมันดิ้นอยู่ดอก นี่อันนี้คือนี่ตัวอ่อนโตมากเลยครับ
อืม
ตัวส้มที่เป็นกลมๆกลมๆนี่คือเป็นเม็ดไข่สามันนี่ตัวมัน
โอ้
หาวิดีโอไปก่อนเดี๋ยวสิหยุดพัก
ก็ต้อง
ชัดๆเลยก็ได้
คนที่เรียนรู้หั่นล่ะจังสิรู้จัก
ครับท้อง
คันมันบ่ทันติดมันก็บ่ทันมีโรคหลาเนาะ
คือเฮานี่บ่จักแล้วจักว่า
100%ตัวนี้
อีหยังยึกยือแล้วเนาะ
โอ้ปวดแขนเลย
ตัวนี้มันจกลึก
ลึกครับ
มันยาว
หมอบทมากว่าจกไปถึงผมยังผมวัฒนัดขวาท่านผมถนัดซ้ายว่าท่าน
แกไปจก
ไปจกง่วงง่วกระดก
วัวมาแล้ววัวดิ้น
อ่า
สอดง่วงง่วดินแขนเกือบหัก
อีหลีครับจังซี่นะถ้ามันปืดไปสินะถ้าเอาถ้าบ่ตามจังหวะมัน
ด้วยแขนเขาคาอยู่ในนั้นเนาะ
ครับ